คุณเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำ การตัดสินใจ ความคิดสร้างสรรค์ และการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆ เช่น ผู้บริหาร ผู้จัดการ เจ้าของธุรกิจ ผู้ประกอบการ นักการตลาด นักโฆษณา ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่สามารถเป็นผู้นำในสายงานของตัวเองได้ครับ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆครับ ในปัจจุบัน คุณอาจจะกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ต้องเป็นผู้นำ มีอำนาจในการตัดสินใจ หรือเป็นผู้ที่ต้องเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆครับ คุณมักจะได้รับความไว้วางใจให้ดูแลงานสำคัญที่ต้องการความสามารถในการบุกเบิก และสร้างสรรค์ครับ ในอนาคต มีแนวโน้มที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นผู้บริหารระดับสูง ซี อี โอ หรือประสบความสำเร็จในธุรกิจของตัวเองอย่างโดดเด่นครับ ศักยภาพในการเป็นผู้นำและการสร้างสรรค์ของคุณจะนำพาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาให้ครับ ดวงการเงิน เรื่องการเงินของคนเกิดวันที่หนึ่งมักจะมีความโดดเด่น และมีโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งครับ แนวโน้มการเงิน คุณมีโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งจากการเป็นผู้นำหรือการเป็นเจ้าของกิจการครับ มีความสามารถในการสร้างรายได้ และมักจะมีความกล้าในการลงทุนเพื่อเพิ่มพูนทรัพย์สินครับ การเงินของคุณมักจะเติบโตอย่างรวดเร็ว หากมีการบริหารจัดการที่ดีครับ ข้อควรระวัง แม้จะมีความสามารถในการหาเงิน แต่บางครั้งอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตามอารมณ์ หรือการลงทุนแบบไม่รอบคอบได้ครับ ควรฝึกการบริหารจัดการเงินให้ดี วางแผนการออม และการลงทุนอย่างระมัดระวัง เพื่อความมั่นคงในระยะยาวครับ ข้อควรระวังในการใช้ชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคต แม้จะมีจุดแข็งมากมาย แต่คนที่เกิดวันที่หนึ่งก็มีจุดที่ต้องระวังเพื่อการใช้ชีวิตที่ราบรื่น และมีความสุขในทุกมิติครับ